สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง หรือจะเป็นเชียร์หน้าคอม หรือจะเป็นเศรษฐีลูกหนัง เพื่อนๆไม่ว่าจะมาในทิศทางใด เราขอใช้เรียกในชื่อเดียวกันว่าบอลโอเคนะ ค่ำคืนวันนี้ครับ เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะ มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ ตัวติดดาวกันอีกครั้ง โดยที่ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง คาร์ดิฟกับซันเดอร์แลนด์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป คาร์ดิฟกับซันเดอร์แลนด์ ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งขันกันตอนสี่ทุ่ม คาร์ดิฟเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ปอปาลบห้า ผมขอเลือกราคาแพงสุดมาเลยนะ เพราะว่าคาร์ดิฟมันมีราคาเสมอ มันมีราคาบวกสิบ แล้วก็มีปอปาลบห้าคือล่าสุด ผมเอาที่แพงมาสุดมามาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆจะเลือกเลือกเอาที่เสมอกับบวกสิบเป็นการดีที่สุด นะ แต่ถ้าเป็นประเภทแบบ เอ่อ เรียกอะไรอะ ใจนักเลง เขาใช้ว่างี้เลย ใจนักเลง คืออยากได้เต็ม ยอมเสียครึ่ง เพื่อแลกกินเต็มแบบไม่โดนน้ำ ก็เอาแบบผมเลย ปอปลาลบห้า จัดไป คาร์ดิฟกับซันเดอร์แลนด์ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงรายละเอียด เริ่มตั้งแต่ตารางลีกเป็นยังไง มีลุ้นอะไรเพิ่มเติมไหม การลงทุนเป็นยังไง การเจอเจอกันเป็นยังไง และข้อมูลสำคัญพูลกับแฮนดิแคปจากเจ้า ทั้งห้ารายเลือกทางไหนอยู่ฝั่งใด บอลโอเคจะไล่เรียงเป็นทีสเต็ป นะ และอะไรที่มันพูดถึง แล้วมีประโยชน์นะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาปแบกหาม ช่วยประกอบการตัดสินใจ นะ ก็ จะบอกไปด้วยทันทีนะ ถ้าอันไหนมันชี้แจงได้ เริ่มต้นกันที่ตารางลีก ในตารางลีกคาร์ดิฟกับซันเดอร์แลนด์ว่ากันตามตรงพวกเขา ใช้คำว่าอะไรดีคง จะใช้คำว่าแอบมีลุ้นพื้นที่เพย์ออฟก็คงจะไม่ได้อะ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ละ เต็มที่คือขยับให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่สองทีมนี้จะมีแรงทำได้ขนาดนั้นไหม คาร์ดิฟเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง มีอยู่ห้าสิบสามคะแนน ถือว่ายังมีลุ้นอยู่เล็กๆนะ ห้าสิบสามคะแนน ก็ห่างจากนอริชอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด คะแนน ก็เรียกว่า ก็ก็ก็ยังไกลอะนะ แต่ก็ดีกว่าซันเดอร์แลนด์ครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่สิบสอง มีอยู่สี่สิบแปดคะแนน อันดับติดกันเลย แต่ว่าแต้มก็ห่างกันอยู่พอสมควรนะห้าคะแนนนะ อันดับสิบเอ็ดกับอันดับที่สิบสองเจอกันแต่แต้มห่างอยู่ห้าคะแนน นี่คือในตารางลีก ที่ดูๆไปแล้ว เป้าหมายไม่ชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ แรงจูงใจก็ต้องว่ากันไปในเกมนี้นะฮะ อย่างน้อยๆที่สุดก็อาจจะเป็นเรื่อง เอ่อ เป็นเรื่องของสปิริตในการเล่นดีกว่า นะ ผลงาน ห้าเกมหลังสุดของคาร์ดิฟกำลังมาดีกำลังมาสวยเลย ชนะสี่แพ้หนึ่ง แพ้หนึ่งคือเกมล่าสุดที่บุกไปเยือนสวอนซีและแพ้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะอิปสวิชนะ ชนะฮัดเดอร์สฟิลด์บุกตอนบุกชนะมิดตัน ชนะสโต๊ก และแน่นอนผลงานโดยรวมมาดูดีครับ ชนะสี่แพ้หนึ่งมันดูดีมากเลยนะ และดูดีอย่างนี้การลงทุนมีกำไรแน่นอน กำไรสี่เกมขาดทุนหนึ่งเกมหักลบกลบหนี้แล้วยืนแดนบวก นะ นั่ง เอ็ม เค ได้ นั่งเหลาได้ จะเป็น เค เอฟ ซี ชุดใหญ่ แมคโดนัลด์ชุดใหญ่ได้เลย เรียกว่าผลงานดีและคนลงทุนก็มีกระตังครับสำหรับคาร์ดิฟที่ผ่านมา โดยเฉพาะเกมในบ้านนี่ดูจะหวือหวาเป็นพิเศษในช่วงหลัง นะ การเอาชนะอิปสวิชได้นี่ไม่ธรรมดานะ เพราะอิปสวิชเป็นทีมกลุ่มนำลุ้นเลื่อนชั้นลุ้นแชมป์อยู่ ในขณะที่ซันเดอร์แลนด์ดูเหมือนจะถอดใจไหม ดูเหมือนจะถอดใจนะ ดูเหมือนแบบ ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้แล้ว ลงก็ไม่ลงไปไหนแล้วแหละ เล่นมันปล่อยๆสบายๆรอจบฤดูกาล นะ เล่นให้ครบจบตามโปรแกรมก็เท่านั้น ฤดูกาลใหม่ว่ากันใหม่ ผลงานที่ผ่านมามันเลยไม่ชนะเลยเสมอหนึ่งแพ้สี่ นะ ไม่มีอะไรต้องพูดถึงนะ มันดูย่ำแย่ไปทั้งหมดนอกบ้านในบ้าน ก็พร้อมจะโดน หรือยังไง หรือเพื่อนๆคิดยังไง หรือว่าเพื่อนๆอาจจะคิดว่า เอ้ย ไอ้ช่วงสี่เกมที่ซันเดอร์แลนด์มันแพ้ มันเจอของหนัก ก็จริงอยู่นะ มันเจอเซาหนักนะ เจอเลสเตอร์ก็หนักนะ เจอนอริชเกมนี้ก็โอ้โหไม่ธรรมดา เจอสวอนซีก็ ก็มันใกล้ๆกันนะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันเจองานหนักมันเลยขยับไม่ได้ แต่การที่เจองานหนักแล้วขยับแต้มไม่ได้เลยแบบนี้ แรงจูงใจในการเล่นมันจะเหลือไหมอะ แต่ที่แน่ๆคือการลงทุนไม่มีกำไรเลย เจ้าหนึ่งขาดทุนสี่ คนไม่ใครตามซันเดอร์แลนด์ บอกได้คำเดียวครับ ช่วงที่ผ่านมาหมดตัว หมดตัวแน่นอน นะครับ เพราะนั้นคู่นี้เทียบกันตามเนื้อผ้าก่อนเลย อันดับและคะแนนถือว่าสูสีใกล้เคียง เพราะว่าอันดับติดกันต่างแค่ห้าคะแนน อยู่ที่เพื่อนๆจะมองแล้วว่าไอ้ห่างจากห้าคะแนนเนี่ยถือว่ามีระยะ ห่างที่มากมากมากกว่าอันดับที่ติดกันหรือเปล่า ก็อยู่ที่เพื่อนๆมอง แต่ตัวเนื้องานผลงานเนี่ยคาร์ดิฟดีกว่า การลงทุนดีกว่าแน่นอนครับ ผลงานดีและมีมีกำไร ในขณะที่ทีมหนึ่งผลงานแย่และขาดทุน การเจอเจอกัน ห้าเกมหลังสุดคาร์ดิฟดีกว่าครับ ชนะสี่ครั้งแพ้หนึ่งครั้ง และนี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้ว มันเอียงเข้าหาเจ้าบ้านคาร์ดิฟ ส่องพูลด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย เจ้าทั้งห้ารายระหว่างเกมคาร์ดิฟกับซันเดอร์แลนด์ผ่านราคาพูลมาเนี่ย เจ้าเลือกคาร์ดิฟปรับราคาลดลงสี่ต่อหนึ่งเป็นเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งนะ เลือกเชื่อใจเจ้าบ้านคาร์ดิฟ เชื่อใจเจ้าบ้าน แต่ ก็มีสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเสมอ เชื่อใจช่องเสมอ สี่ต่อหนึ่งเป็นเสียงข้างมากนะ ปรับลดลงในสองช่องนี้เลย ช่องเจ้าบ้านสี่ต่อหนึ่ง ช่องเสมอสี่ต่อหนึ่งที่เป็นลูกศรสีแดง แต่ช่องซันเดอร์แลนด์เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย คือเจ้าไม่เชื่อว่าซันเดอร์แลนด์จะไปทำอะไรได้ในเกมนี้ เพราะนั้นผลมันจะออกแค่คาร์ดิฟไม่ชนะก็เสมอ เพราะนั้นไอ้ตรงตรงผลที่ออกแบบเนี้ยผมไม่แปลกใจนะ เพราะผมเกริ่นมาแล้วว่าจริงๆราคาราคาต่อของคาร์ดิฟ มันมีอยู่ที่เสมอกับบวกสิบและก็มีปปาลบห้าเป็นคะแนนสุดท้าย เพราะนั้นแสดงว่าคาร์ดิฟโอกาสชนะมันมีโอกาสเสมอมันมีราคาก็เลยมีแค่น้ำไง เพราะถ้าราคาปอปามามันต้องอยู่บนรองแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าปรับช่องเสมอมั่นใจพอๆช่องเจ้าบ้านแบบเนี้ย แต่ตัวผมเองอย่างที่บอกครับว่าขอเลือกราคาปอปาลบห้าเลย ถ้าชนะก็กินเต็มไม่โดนน้ำอยากได้อย่างนั้น ถ้าเสมอก็ยอมเสียครึ่ง นะในเมื่อผลมันออกแค่ เสมอเสียครึ่งแล้วแลกกินเต็มได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มนะในสายตาผมนะมันคุ้มความเสี่ยง และมาดูราคาแล้วเนี่ย ของต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่โบกน้ำเกินๆเลยนะลบห้าเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับถ้าท่านเลือกปอปาลบห้าเหมือนที่บอลโอเคเลือก ท่านจะมีความเสี่ยงเสียครึ่งนะแต่ถ้าท่านเลือกราคาเสมอหรือบวกสิบท่านจะมีแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็ม นะในช่องเจ้าบ้านปรับราคาลดลงหมดเลยนะห้ารายช่องที่เวียนก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครับในช่องบอลรองอ่ะ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ มองว่าคาร์ดิฟไม่ชนะก็เสมอแต่ตัวแฮนดิแคปเชื่อว่าคาร์ดิฟชนะได้ แม้ในเลทปอปาก็ตาม บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่คาร์ดิฟดูดีกว่า นะอย่างที่ชี้แจงไว้ขั้นต้น เพราะฉะนั้น บอลโอเค จะวางใส่ต่อคาร์ดิฟ เป็นตัวทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวบ้านเจนสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สองประจำค่ำคืนวัน ศุกร์นี้อยู่คาร์ดิฟ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ